น่ากิน ที่ให้คนน่ากิน น่ากิน สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม ตอนเช้าพามาหยอกใบบุญสักหน่อย ดู ดู เป็นไร เป็นไร ดูสิ ดูสิ ทำท่าทำทาง ดูสิ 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 หมุนติ้วหนึ่งรอบเลยนะ เป็นไร เป็นไร ดูสิ หมุนติ้วสองรอบแล้ว โอเค โอเค เป็นไรเนี่ย โอ้ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้า สวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะครับ ใบบุญก็อยู่ประมาณนี้ครับ พรุ่งนี้ก็แม่การะเกดจะเดินทางกลับสุรินทร์แล้วนะครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ แม่หญิงการะเกดของเราจะเดินทางกลับนะครับผม สู่ภูมิลำเนานะครับผม ไปบ้านเกิดของเรานะครับ ไปสู่บ้านไร่ใบบุญนะครับ คงจะคิดถึงใบบุญน่าดูแหละนะครับ เพราะว่าใบบุญเดินทางไปหลังนะครับ เพราะว่ายังทำคอกไม่เสร็จนะครับ ผมยังใช้คอก ยังทำคอกอยู่นะครับ เราให้พ่อตาทำคอกให้นะครับ ใบบุญคงจะเดินทางไปหลังนะครับ ต้องเดินทางไปหลัง ไปพร้อมกับแม่เหมยนะครับ วันพรุ่งนี้จะไปสองก่อนก็คือ ขึ้นสองคัน 10 ล้อสองคันก็คือแม่การะเกดกับพ่อใหญ่ขุนช้างของเรานะครับ ผมจะเดินทางไปวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็จะไปเฉพาะ ไอ้วันพรุ่งนี้ก็ไปการะเกดกับพ่อใหญ่ขุนช้าง วันนี้ผมก็จะไปย้าย ทำใบย้ายนะครับ ผมใบเคลื่อนย้าย ก็ใบบุญเนี่ยคงจะเป็นวันที่ 13 นะครับ ถ้าไม่ผิด ถ้าเดาไม่ผิดก็ยังเป็น 12 13 นะครับ ตามลำดับไปนะครับ หรือถ้าไม่ได้ไป 12 13 ก็จะเป็นเดือนหน้าไปเลยนะครับ ก็ประมาณนั้นครับ เพราะว่าเรากำลังจัดทำสถานที่ให้ใบบุญอยู่ <laughs> นะครับ ต้องเตรียมสถานที่เป็นพิเศษนะครับ เด็กคนนี้นะครับ ไม่งั้นไม่ได้นะครับ เรายังไม่มีที่หลับที่นอนนะครับ ผมยังมีบ้านด้วย เราก็ค่อยๆเตรียมไปนะครับ ก็รอดูว่าถ้ายังไงก็อาจจะกลับวันที่ 13 หรือเปล่า ไม่รู้ใบบุญเนี่ยนะครับ แล้วก็จะฝากให้ลุงวันดูแลอยู่นี่สองเชือกหรือเปล่าไม่รู้นะ รอดูนะครับ รอดูตามลำดับนะครับ อาจจะให้ใบบุญ ให้ลุงวันดูแลบัวตองกับสิริพรอยู่นี่รอหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาแต่ใบบุญไป 13 ก่อนนะครับ เดี๋ยวต้องรอดูก่อนนะครับ ว่าความพร้อมมากน้อยขนาดไหนนะครับ ต้องดูที่ความพร้อมด้วยนะครับ สวัสดีจ้า หนูจะกลับบ้านแล้วจ้า นะครับ แล้วก็ภาพตรงนี้ก็จะเป็นเพียงความทรงจำนะครับ ที่เราเคยมาอยู่ที่นี่นะครับ ผม เคยมาอาศัยอยู่ที่นี่นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นที่นี่มากมายนะครับ ผม จะว่าจะเรื่องอะไรนะครับ โอ้ ดู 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 บุญเอ้ย บุญจะไปเล่นขี้เองทำไม มานี่ บุญสิ ไปเตะขี้เอง ดูสิ ดูสิ ไม่มีอะไรเล่นแล้วเนี่ย มานี่ เตะอึเองทำไม นี่ ดูไปหาแม่หมวย แม่หมวย แม่หมวยกวาดอึให้หนูแล้วแม่ โอ้ย เล่นอึตัวเองนะนี่คนนี้นี่ เล่นอึตัวเอง โอ้ย ดูสิ ดูแม่ เขาถูกกันกับแม่เขามากนะ แต่ก็สำหรับผมเขาไม่ค่อยถูกนะครับ เขาแกล้งผมแรง แต่กับแม่หมวยเขาไม่แกล้ง เขาก็อ้อนดูครับ อ้อน อ้อนแม่ดู เขาอ้อนสิ อ้อนสิ โอ้ย แม่ แม่ นะครับ เขาชอบเล่นกับแม่หมวยเขา
ไปเอาน้ำมาล้าง
นะครับ เขาชอบเล่นกับแม่หมวยเขามาก ดูครับ จะขี่หลังแม่ ดูครับ เขาชอบเล่นกับแม่เขามากนะครับ ถ้าแม่เขานี่ โอ้ย เขาชอบ ใบบุญเนี่ย เขาเป็นเด็กประมาณนั้น แล้วทีนี้เขาหยอกแรงด้วยนะ ใครมาหาเนี่ยเขาจะหยอกแรงมาก เขาจะชนเลยนะ ถ้ามาหาเขาเนี่ยเขาจะชนเลยนะครับ <laughs> โอ้ เด็กกำลังโตอ่ะพี่น้อง เด็กกำลังดื้อ ดูสิ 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 ดึงเชือกออกเลย ตั้งใจใช้ ดู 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 แม่หมวย เดี๋ยวสิ เปื้อนหมดเลย เขาเล่นกับใบบุญอ่ะ แม่หมวย แม่หมวย เดี๋ยวสิ เด็กดื้อ นี่ ใบบุญลูกพ่อ เอ๊ะ ไปชนพ่อยังไงคนนี้อยู่ โอ้ นี่ฉันจะเล่นกับพ่อแรงเลยคนนี้นี่ คนดื้อนี่ ดูสิ ดูสิ กระแทก <laughs> เองอย่ากระแทกแรงสิ พ่อช้ำไปหมดเลย ใบบุญเองนี่ อย่าทำแบบนั้นนะใบบุญนะ มันไม่ดีนะ ทำอย่างนี้นะ ใครสอนเองทำแบบนี้ ฮะ ใครบอกให้หนูชนแบบนี้ ใครบอกให้หนูชนแบบนี้ ฮะ หนูอยากเล่น หนูเล่นแรง หนูเล่นแรง นี่ ดื้อ นี่ ดูสิ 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 ตาขาวเลยนะเนี่ย ตาขาวเลยนะ เอางานเอาการเลยนะเนี่ย เอาเป็นจริงเป็นจังมากเลยนะเนี่ย ดูสิ นี่ ลูกสาวพ่อ เขาไม่เคยทำอย่างนั้นหรอกลูก นี่ นี่จะชนแรงเยอะเลยเนี่ย โตแล้วเนี่ย แรงเยอะแล้วก็กำลังเยอะอะ ประลองกำลังอะ เด็กคนนี้เนี่ย ไปแล้ว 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 โอ้โห ดีใจ ดีใจ แม่ว่ากินกล้วยไหม ดีใจวิ่งไปเลยหนึ่งรอบ ไปรอบต้นไม้ก่อนหนึ่งรอบแล้วค่อยมาใหม่ เหมยถอย มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย หนูจะได้กินกล้วยแล้ว หนูจะกินกล้วยแล้วว้าย เฮ้ย จบเอง โอ้ ชน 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 ไปอีกหนึ่งรอบ โอ้ย ดีใจ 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 วิ่งอีกหนึ่งรอบนะครับ ใครจะกินกล้วย เร็ว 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 ใครกินกล้วย เร็ว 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 โอ้ย หนู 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 หนูกินพ่อ หนูกิน หนู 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 อะไรบุญ เองจริงๆ นะใบบุญนะ เองจริงๆ นะใบบุญนะ เองจ้าสวย
สวยก่อน
โอ้ จ้าแม่ก่อน คุยกับแม่ก่อน
จ้ากัน
อ๋อ เขาไม่ใช่เด็กธรรมดา เด็กคนนี้ เหมยถอย เอาหวีสุกๆ ให้แม่เหมยกินก่อน
แม่เหมยกินเป็น 10 ล้อเลย จะหมด ไม่เต็มอิ่ม
เดี๋ยววันนี้เราจะขายอาหารด้วยนะครับ เนี่ยอาหารกองอยู่ข้างหน้านะครับ พอได้มีค่าต้นทุนนะครับผม มีค่าใช้จ่ายการเดินทางนะครับ มีค่าใช้จ่ายนะครับผม แม่เกดก็จะไปพรุ่งนี้แล้วนะครับ ใบบุญกับแม่เกดไม่ได้เจอกันหลายวันเลยนะ ทีนี้เป็นอาทิตย์เลยมั้ง เกือบเป็นเดือนมั้ง ถ้าใบบุญไม่ได้เดินทางไปพร้อมเนี่ย ประมาณ 2 อาทิตย์ตัว ควาญหมวย
เนี่ย ร้องหาเลย
ร้องหาการเกตเลยทีเนี้ย ก็ไปดูวินาทีที่เจอกันน่าจะเป็นยังไงทีนี้ ร้องลั่นเลยแหละ ร้องลั่นบ้านไร่ใบบุญเลยแหละทีนี้
โอ้ย
คงจะร้องลั่นบ้านไร่ใบบุญเลยนะครับ ปลาบิงไปไปอะไรจะละนะไป ปลาบิงนี่เดี๋ยวเก่งอะไร อะไรก่อนจะละด้วยนะไป
คุกไม่ต้อง
ไปแม่นบ่
โอ้ ใบบุญนะ ตกแบบบุหับไม่มาเลย
แย่งกันกินอาหารกับแม่หมวย แม่เกดก็จะไปพรุ่งนี้แล้วนะครับ คืนนี้แล้วจะอยู่ที่นี่คืนสุดท้าย พรุ่งนี้ก็กลับบ้านเรานะครับผม ตื่นเต้นมาก
มาหลัง
ดูบุญ ดูบุญ
เย้ ใบบุญนะ โอ้
ปัญหาคือการควบคุมใบบุญขึ้นรถนี่แหละ ปัญหาใหญ่
รู้แล้ว รู้แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว
ได้ยินงัวสุดทิพย์ไหม เกด
<laughs> ทำตามแม่เหมย
แม่เหมยสอนไว้หมดแล้ว
โอ้ บอกว่าเขย่าอย่างนี้นะ บอกแม่เหมยเนาะ
แม่เกดของเราก็จะถึงเวลาได้กลับบ้านเกิดแล้วนะครับผม นะครับ การเดินทางครับผม ชีวิตคือการเดินทางอย่างเขาว่าแหละพี่น้องนะครับ เดินทางไปทั่วทุกหนแห่งในประเทศไทย ไปเกือบหมดทุกที่แล้วนะครับ แล้วถึงเวลาที่เราจะกลับไปพักที่บ้านเราแล้วนะครับ กลับไปอยู่สู่บ้านเกิดของเรานะครับ แม่เกดของเรา เดี๋ยววันนี้จะอาบน้ำให้ ถูตัวให้ดำเมี่ยมเลยวันนี้ ถูตัวให้ดำเลยวันนี้นะครับ แม่เกดดีใจมาก ดีใจไหมลูก ดีใจไหม ดีใจ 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 ได้กลับบ้านแล้ว ท้องโตแล้ว แม่หญิงการะเกดของเรา สาวที่กำลังตั้งท้องในขณะนี้ครับ ก็น่าจะท้องจริง น้องนมใหญ่แล้ว นิ่งโบ บุญเสือวะ เอาบุญเสือเปรียบแบบนี้ กินกล้วยตอนเช้า ให้มีแรงขึ้นรถพรุ่งนี้แม่เกด อัดอาหารให้เต็มที่เลยวันนี้ พรุ่งนี้ได้ขึ้นรถได้ไม่เหนื่อย ไปอยู่บ้านไร่ใบบุญก่อน เดี๋ยวใบบุญไปทีหลัง รู้ไหม ให้แม่เกดไปก่อนกับพ่อใหญ่ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ให้การติดตามรับชม ขอบคุณทุกๆ กำลังใจนะครับผม ขอบคุณไปยังแม่ๆ FC ทุกๆ ท่าน ที่เมตตาเรานะครับผม ร่วมส่งคะแนนค่ารถนะครับ แล้วก็ร่วมสมทบผ้าไหมของเรานะครับ ตรงนี้ก็เดี๋ยวรอขายผ้าไหมก่อนนะครับผม พอได้คะแนนอีกนะครับ เพราะว่าเรามีโครงการจะซื้อ 10 ล้อปันสุขนะครับผม ก็เลยขายผ้าไหม ก็ได้มีคะแนนซื้อ 10 ล้อนะครับ ท่านใดที่สะดวกว่างก็มาช่วยอุดหนุนสินค้าของเราหน่อยนะครับ เราจะได้มี 10 ล้อไว้บรรทุกอาหารให้น้องช้างได้ทานกัน เพราะว่าอยู่ที่สุรินทร์จำเป็นมาก จำเป็นต้องใช้ เพราะว่าช้างของเรามีหลายเชือกนะครับผม ดูแลอยู่ประมาณอย่างน้อยก็เก้าเชือกที่อยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็เราจำเป็นต้องใช้ตรงนี้มากนะครับ เป็นความจำเป็นจริงๆ นะครับ ก็เลยจะขายผ้าไหมซื้อนะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็รวบรวมคะแนนมาได้บางส่วนแล้วนะครับ ก็ฝากอุดหนุนสินค้าของเราด้วยนะครับผม ในแบรนด์บ้านไร่ใบบุญของเรา วันนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ Thank you very much. บ๊ายบาย.